ครับ หวัดดีเพื่อนๆ ทุกคนครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆ ทุกคนเข้ามาชมสวนตะไคร้ครับ ซึ่งตะไคร้ของเฮาปลูกไว้ในสวนนี่ก็หลายพอสมควรครับ โอ้ย เบิ่งดิครับ สวนตะไคร้ครับ บ่เขาเอิ้นสวนตะไคร้ เขาเอิ้นดงตะไคร้ครับ แบบนี้ หลายครับ ปลูกง่ายครับ ตะไคร้ ดูดิครับ ทุกคน ตะไคร้ มีแต่กอใหญ่ที่นี่เพิ่งปลูกไว้ 5-6 เดือนเองนะครับ เป็นตะไคร้ขาวครับ ขึ้นแบบงามสวยงามมากเลยครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆ ทุกคนได้เห็นว่าการปลูกตะไคร้มันบ่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ผมอยากให้ทุกคนมีตะไคร้ไว้ที่บ้านครับ อยากให้มีทุกคนปลูกไว้สำหรับแต่ละครัวเรือนครับ ตะไคร้ ประโยชน์ของตะไคร้นี่คือการทำกับข้าวนะครับ ส่วนมากต้มยำนี่นะครับ ขาดตะไคร้บ่ได้ ตะไคร้ข่านี่ครับ นี่ข่าก็มีในนี่ครับ ข่าก็มี ตะไคร้ส่วนมากแต่โซนนี่ผมสิเป็นลงตะไคร้ครับ นี่จะเห็นว่า อู้ยครับ ทุกคน ขึ้นเป็นหัวใหญ่เลยครับ กอใหญ่ขึ้นหัวใหญ่ ซึ่งใช้เวลาบ่ดนนะครับ ซึ่งใช้เวลาบ่ดนในการปลูกตะไคร้ ผมเลยอยากให้ทุกคนเห็นว่าการปลูกตะไคร้บ่ได้ยากครับ ผมเลยอยากให้ทุกคนนี่ทำการปลูกแต่ละครัวเรือนครับ เฮามีอย่างน้อยอะกอสองกอครับ นี่เมื่อวานนี่ได้เอาออกไปกอหนึ่งตรงนี้ครับ คือเพิ่นมาขอแบ่งปันก็เลยได้ปลูกแทนครับ หลังจากเอาออกแล้วก็ได้ปลูกแทนครับ นี่โซนนี้ก็ได้สุดตะไคร้อยู่ประมาณนี้ครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นสวนตะไคร้ครับ ซึ่งเบิ่งแล้วมันบ่ยากครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆ ปลูกครับ ถึงเฮาไปตลาดเมื่อก่อนนี่ ผมไปตลาด ผมก็ซื้อพวกตะไคร้ ใบมะกรูด ข่านะครับ เพื่อมาทำอาหารในครัวเรือน หรือส่วนมากผมก็ตะไคร้หลักๆ เลยต้มยำครับ ข่าตะไคร้นี่ครับ มันก็มีหลายๆ อย่าง บ่ว่าจะเป็นต้มยำ เป็นอ่อม เป็นแกง เป็นหยัง หลายๆ คนก็สิชอบใส่ตะไคร้ครับ โซนนี้ก็เป็นโซนของตะไคร้ แล้วก็มีมะละกอครับ เป็นโซนอยู่หน้าสวนครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เข้าไปเบิ่งอีกในโซนหนึ่งครับ ซึ่งอีกโซนหนึ่งผมก็ปลูกตะไคร้ไว้คือกันครับ ซึ่งโซนต่อไปนี่ก็กำลังสิทำการ คล้ายๆ ว่า เดี๋ยวสิถอดขุดแบ่งปันเพื่อนๆ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งครับของตะไคร้ เฮามาเบิ่งอีกส่วนหนึ่งที่ในสวนเฮามีตะไคร้อยู่มากมายนะครับ เพราะตะไคร้ปลูกง่ายนะครับ ตะไคร้นี่ปลูกง่าย อยู่แค่ประมาณ 5 เดือน 6 เดือนนี่ครับ ก็กอขึ้นกอใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่เฮาก็มีการจะแบ่งเป็นสายพันธุ์นะครับ เอาพันธุ์ไปปลูกต่อครับ นี่เฮากำลังแยกอยู่ทั้งไป ทำพันธุ์แล้วก็ไปส่ง เพิ่นมาสั่งครับ เพิ่นมาสั่ง ก็เฮาก็สามารถไปส่งได้ฮะ
พาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์ตะไคร้ขาวครับ การปลูกตะไคร้เนี่ยปลูกได้ง่ายมากเลยนะครับ ปัจจัยในการปลูกตะไคร้เฮา น้ำเฮาเพียงพอครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกเฮาก็ต้องบำรุง
มีปุ๋ยคอก
แม่น น้ำนี่ต้องสม่ำเสมอทุกๆมื้อครับ บ่ว่าสิปลูกต้นไม้ต้นหยังก็ซ่างครับ น้ำนี่คือปัจจัยหลักเลยครับ
น้ำสำคัญที่สุด
แม่น
ไผเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนผสมผสานนั่นก็ซ่าง
ประโยชน์ของตะไคร้เนี่ย เฮาไปปลูก หนึ่งเลยครับ การสามารถสร้างรายได้ได้ให้กับตนเองและครอบครัวครับ สองครับ สามารถไปปลูกเพื่อยึดดิน กันดินทรุดดินพังครับ และสามารถใส่เป็นเฮ็ดกับข้าวภายในครัวเรือน ซึ่งสามารถบ่ต้องไปเสียเงินไปซื้อตลาด
บ่ต้องเข้าตลาดสำหรับไปซื้อตะไคร้เพราะเฮามีตะไคร้ในสวนแล้ว
แม่น แม่น ถ้ามีพื้นที่หน่อยเฮาก็ปลูกหน่อย เฮามีพื้นที่หลายเฮาก็ค่อยๆปลูกไปครับ ค่อยๆขยายไป
นี่สายพันธุ์หยังนี่ สายพันธุ์
เป็นสายพันธุ์ตะไคร้ ตะไคร้ขาว ตะไคร้หยวกเฮานี่แหละครับ ตะไคร้พื้นบ้านนะครับ ตะไคร้นำตลาดนี่แหละครับ
โอ้ย สวยงาม ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
ซึ่งตัวนี้เฮาแบ่งแยกออกจากที่เฮาเอาไปส่งเพิ่นครับ เพิ่นสั่ง เฮาตัวส่วนนี้เฮาก็จะไปขยายเพิ่มภายในสวนนะครับ
ปลูกต่อ ขยายต่อ
เพื่อขยายพันธุ์
ครับ นี่ทุกคนเห็นแล้วครับว่ามันบ่มีเรื่องยากสำหรับที่การปลูกตะไคร้ครับ ไว้ในสวน อาจจะเป็นแค่สวน
ครับ
สวนครัวของเฮาเล็กๆน้อยๆครับ ปลูกไว้กินได้ครับ 4-5 เดือนก็สามารถเติบโตแล้วครับ นี่เฮาก็ให้เบิ่งภายในสวนเฮาว่ามีตะไคร้
ปลูกบ่ดนครับ ตะไคร้แฮ่งช่วงฤดูฝนนี่แฮ่งปลูกง่ายเลยครับ ซึ่งเฮาบ่ต้องไปคิดว่าน้ำสิเพียงพอบ่ช่วงหน้าฝนนี่ ยิ่งถืกฝนนี่ตะไคร้เพิ่นสิขึ้นงามเลย
อ๋อ ยิ่งถืกฝน น้ำฝนแฮ่งได้การเลย
เป็นพืชที่ปลูกง่ายในส่วนหนึ่งเลยครับ คล้ายๆกับหญ้าครับ แล้วคุณสมบัตินี่เขาซอยกันดินพังนี่ เหมือนเฮาขุดใหม่ๆนี่ครับ นี่เฮาเพิ่งลอกคลองขึ้นมา เฮาไปปลูกนำริมฝั่งนี่ ริมคลองนี่ครับ
กันดินทรุด กันดินสไลด์
กันดินทรุดเลยครับ
กันดินสไลด์
แม่น
กันดินสไลด์ลง เป็นยึดติดคล้ายๆหญ้าเนาะ
อีกสิ่งหนึ่ง ทุกๆคนที่กำลังมองเฮ็ดโคกหนองนาหรือสวนผสมผสานนี่ครับ ตะไคร้นี่เป็นพืชแรกเลยครับ ที่เขาคำนึงถึงในการปลูกภายในสวน ซึ่งสามารถนี่ช่วงให้เข้าฤดูฝน ซึ่งสามารถกันดินทรุดดินพัง และก็ติดง่าย ผ่านไปบ่ถึง5 เดือนนี่ครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองด้วยครับ
อืม
ซึ่งภายในตลาดนี่เขาเพิ่นรับซื้อ
สามารถ
กิโลละ30 บาทแบบนี้ครับ
ครับ นี่เนาะก็เป็นข้อมูลของตะไคร้ในสวนนะครับเฮาก็สิตามที่เฮาพาเพื่อนๆทุกคนมาเบิ่งในสวนต่างๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอยุติประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปครับครับ ขอบคุณครับ